พึงพากันตั้งใจให้ดี ตั้งสติให้แน่วแน่ จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ได้ก็อาศัยสติ สติคือระลึกเข้ามา ไม่ใช่ระลึกออกไป ระลึกเข้ามาหากายหาจิตนี่ ตามธรรมดา คนเราเมื่อยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะฝึกตนนี่ ส่วนมากมีแต่สติออก สติเข้าไม่มี มีแต่ระลึกส่งออกไปข้างนอกโน่นแหละ คือหมายความว่านอกกายนี่นะ นอกใจ ส่งไประลึกคิดถึงเรื่องอะไรต่ออะไร ที่ล่วงแล้วมานู่น บางทีก็ระลึกไป ล่วงหน้าไปนู่น ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปทำการงานอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะไปที่นู่นสังคมที่นี้ มีนัดกัน ตรงโน้นตรงนี้ มัน มีแต่ระลึกไปข้างหน้า มีแต่ระลึกคืนหลัง อันมันจะมากำหนดใจให้ลงในปัจจุบันนี่ไม่ค่อยมี คนส่วนมาก เพราะฉะนั้น เมื่อแนะนำให้ภาวนานี่ มันจึงท้อใจหลาย เพราะปกติคนเราชอบคิดส่งออกไปแต่ข้างนอก อันแนะนำให้ทวนกระแสจิตเข้ามาภายใน อย่างนี้นี่ท้อใจ พอเนาะทวนเข้ามาแล้วมันไม่อยู่ มันถอนออกไป ก็มันจะอยู่ได้ยังไง เพราะว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตนไม่เคย ทวนกระแสเข้ามาภายในนี่พอครั้ง พอคราวอะไรอ่ะ ทวนเข้ามากันนิดหน่อยหนึ่งก็ไปแล้ว ไม่ยับยั้งใจนี่ให้สงบให้ตั้งมั่นอยู่พอนมนานอะไรอ่ะ แล้วพอทำความเพียรน้อมสติเข้าไปหน่อยหนึ่ง จะให้ใจมันสงบ <coughs> จะให้ใจมันสงบไปเลยนะมันจะสงบได้ยังไงล่ะ แล้วมันต้องอาศัยความภาคเพียรพยายาม ติดต่อกันไป อยู่อย่างนั้น คือว่า ยืนอยู่ ก็ให้รู้ตัวหัดรู้ตัวอยู่ เดินไปก็หัดรู้ตัว นั่งอยู่ก็หัดรู้ตัวว่าตนนั่งอยู่อย่างไร จิตใจตนไปคล้องอยู่กับสิ่งใด ก็กำหนดรู้ไม่ให้มันคล้อง กำหนดละปล่อยวางไปเรื่อยๆ ตนนอนอยู่ก็รู้ว่าตนนอน เมื่อนอนอยู่ก็ระลึกถึงจิต จิตเป็นอย่างไร จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีหรือว่าวอกแวกไปทางไหน สติตามรู้ตามเห็นอยู่ทุกอิริยาบถ อย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เป็นผู้ฝึกตน ถ้าเมื่อ เรามีสติตามรู้ตามเห็นตาม กำหนดใจละอารมณ์ต่างๆอยู่อย่างนี้ จิตนี่มันก็ไม่ได้ฟุ้งซ่าน รำคาญจนเกินกว่าเหตุ เมื่อไปนั่งสมาธิน้อมจิต น้อมสติลงไปเพื่อให้จิตใจมันสงบลง มันก็สงบได้ง่าย เมื่อผู้ใดตามรักษาจิตของตนอยู่ทุกอิริยาบถนะ แต่คนส่วนมากมันไม่ค่อยตามรักษาจิตตัวเอง มักจะปล่อยจิตให้คิดเลื่อนลอยไปทั่วพิภพ จิตมันเคยส่งออกไปข้างนอก มันเคยไปเกาะไปคล้องกับอะไรต่ออะไรอยู่ภายนอกนู่น แล้วจะให้มันมาสงบนิ่งอยู่ภายในนี่ มันจะอยากสงบที่ไหนล่ะ เพราะว่าจิตนี่ไม่มีอิสระ เป็นส่วนตัวแล้ว มันเป็นทาสของกิเลสตัณหา ไปเกือบ 100% แล้วนี่ ตัณหากิเลสมันไม่ยอมให้ใจสงบนิ่งอยู่ภายใน เพราะ เมื่อทำใจเช่นนั้นล่ะ มันใจจะเข้มแข็งนะ กิเลสมันสู้ไม่ได้ มันจะเอาชนะกิเลสไปได้กิเลสมันก็ไม่ยอม มันก็มีมายาเหมือนกันกิเลสนะ มันจึงผลักดันเราให้คิดส่งออกไปแต่ข้างนอก ไม่ให้น้อมสติเข้ามาภายใน ผู้ใด มารู้อย่างนี้แล้ว ก็ให้พึ่งพากันตั้งสติ ให้ดี เมื่อมีสติแล้วก็มีสัมปชัญญะด้วย สติระลึกเข้ามา หากาย กายนี้เป็นอยู่อย่างไร สัมปชัญญะ มีหน้าที่จะต้องวินิจฉัย ดูว่าร่างกายอันนี้มันนั่งอยู่อย่างนี้ แล้วลมหายใจเข้าออกอยู่ตรงนี้ แล้วลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ก็สันนิษฐานดูว่าตนนั้นกำหนด ดูลมหายใจเข้าออกอยู่หรือไม่ เมื่อ มันคิดเพลินไปแล้วมันลืมลมหายใจเข้าออกคนเรานะ เมื่อมีสติ หยุดยั้งความคิดได้ มันก็มากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ เป็นอารมณ์ของจิตอยู่ ไม่ได้เอาเรื่องอื่นมาเป็นอารมณ์ของจิต เอาลมหายใจนี่นะมาเป็น อารมณ์ของจิต มันจึงปลอดภัยดี เพราะลมธาตุลม มันเป็นกลางกลาง มันไม่เป็นสิ่งล่อใจ ของใครให้เสียใจดีใจ ต่างๆส่วนรูปเสียงกลิ่น รสเครื่องสัมผัส ต่างๆหมดนั่นน่ะ มันเป็นเครื่อง ล่อใจให้เกิดความกำหนัดยินดีบ้าง ให้เกิดความโกรธบ้าง ให้เกิดความหลงความมัวเมาบ้าง เมื่อบุคคลใดไม่รู้เท่า ดังนั้นพระศาสดา จึง สอนให้ มีสติสัมปชัญญะ น้อมเข้ามาภายใน ไม่ส่งเสริมความคิดที่แล่นไปตามรูปเป็นต้น พยายามน้อมเข้ามา ดูลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป เช่นนี้แล้วมันปลอดภัยจิตนี่นะ ไม่มีภัย เมื่อดูลมหายใจเข้าหายใจออก อยู่อย่างนี้จิตมันก็เป็นกลางแล้ววันนี้นะ มันไม่เอียงไปข้างรักมันไม่เอียงไปข้างชัง มันเป็นกลางอยู่ได้ จุดมุ่งหมายของ การภาวนา พระศาสดาก็ทรงสอนให้ พุทธบริษัททั้งหลายทำใจให้เป็นกลางนั่นแหละ ถ้าหากทำใจเป็นกลางไม่ได้ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะมันไปเกาะไปคล้องอยู่กับอะไรต่ออะไร มันจะพ้นไปได้ยังไงอ่ะ การที่บุคคลมาทำใจให้เป็นกลาง ลงไปอย่างนี้แสดงว่ามันวางอารมณ์ภายนอกได้หมด จิตนี่มันจึงเป็นกลางอยู่ได้ มันเพ่งดูลมหายใจเข้าหายใจออก ก็ลมนี่เป็นแต่ธาตุอันหนึ่งต่างหากในธาตุสี่นะ มันจะเป็นน่ายินดียินร้ายอะไรกับลมเนี่ย นั่น ดังนั้นพระศาสดา ก็จึงได้ทรงสั่งสอนให้ เจริญอานาปานสตินี้ เพราะมันปลอดภัยดี การเพ่งดูอัตภาพร่างกาย อย่างนี้นี่ กลัวว่าจะเพ่งดูได้ มันก็ต้องสำรวมจิตเข้ามาภายในก่อน ไม่ให้จิตคิดส่งออกไปข้างนอก เมื่อจิตมันสงบอยู่ภายในนี้แล้ว มันก็เพ่งดูอัตภาพร่างกายอันนี้ได้ชัดเจนแล้ววันนี้นะ เพราะว่าจิตมันก็อาศัยอยู่ในกายนี่ มันอยู่ใกล้ชิดกันเต็มทีนะ แต่เมื่อ ห้ามจิตให้หยุดนิ่งไม่ได้ มันก็ไม่รู้แจ้งในกายนี้เช่นเดียวกันนั่นแหละ ถึงอาศัยอยู่ในกายนี้ก็ไม่รู้แจ้งกายนี้ ตามเป็นจริง จึงหลงยึดหลงถือว่าเป็นเราเป็นของของเราอยู่อย่างนั้น ความยึดถือนี่มันเป็นตัวกรรม นำให้ไปเกิดในโลกหน้าต่อไปอีก เพราะบุคคลผู้นั้นยังอะไรในรูปในกายอันนี้อยู่ เวลาเป็นคนอยู่เนี่ย ยังอยากให้มีรูปมีกายอันนี้อยู่ นี่แหละความยึดมั่นถือมั่นนะเป็นตัวกรรม กรรมนี่มันยุติธรรม เอาใจว่า ใจชอบอย่างไรมันก็แต่งให้อย่างนั้น ใจชอบอย่างไรแล้วก็ใช้กายทำใช้วาจาพูดไป ก็เป็นตัวกรรมไป ถ้าทำดีทำดีพูดดีก็เป็นกรรมดีไป ถ้าทำชั่วพูดชั่วก็เป็นกรรมชั่วไป มันสุดแล้วแต่ลักษณะของกิริยาอาการที่กระทำ ให้พิจารณาให้มันเห็น อันนี้ที่ท่านสอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ มันต้องได้เพ่งดูภายในนี่ เราจะไปมองดูภายนอกนั้นจะให้บาปจะให้เห็นบาปเห็นบุญนั้นไม่ได้ อันนั้นมันปลายบุญปลายบาปต่างหาก แต่ต้นบุญหรือว่าโคนของบุญนะ มันอยู่ที่ใจ โคนของบุญของบาปมันอยู่ที่ใจ เมื่อบุคคลใดรู้ว่าบาป เป็นเสนียดจันไรต่อชีวิต เช่นนี้ก็มาสอนจิตของตนไม่ให้ชื่นชมยินดีกับบาป สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าเป็นบาปเป็นโทษ ก็เว้นตามเลย เว้นตาม ที่พระองค์เจ้าทรงห้ามไม่ทำไม่พูดนั่น ก็ไม่ทำก็ไม่พูด ก็ อย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เป็นผู้ที่รู้ตัวได้ รู้ว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ก็ต้องทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เช่นนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นผู้นับถือ อย่าง ทางโลกอย่างนี้แหละ นักเรียนกับครู อย่างนี้ ก็ตามระเบียบแล้ว นักเรียนจะต้องเคารพต่อครู เมื่อครูสั่งให้ทำอะไร นักเรียนต้องลงมือทำ ไม่ขัดขืน เพราะว่าครูนั่นเป็นใหญ่ เป็นผู้รู้ดีรู้ชั่ว ก่อนนักเรียน ดังนั้นนักเรียน พึ่งฝึกหัดพึ่งอบรม ครูสั่งอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย ในพุทธศาสนานี้ เมื่อเรานับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นครู เป็นศาสดาของเราจริง ถึงแม้ว่าพระองค์จะ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ไปแล้วก็ตาม แต่พระธรรมคำสั่งสอน ของพระองค์ก็ยังอยู่ครบบริบูรณ์ <coughs> การที่เรา ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ด้วยความไม่ประมาทนั่นแหละ ก็จึงชื่อว่าเป็นผู้เคารพเป็นผู้นับถือ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่ง ที่นับถืออันประเสริฐ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ความนับถือก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะไม่สามารถที่จะละชั่วทำดี ตามพระพุทธเจ้าได้ ไม่สามารถจะละอาสวะกิเลส ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจได้ เมื่อนับถือแล้วก็ต้องทำตามจุดประสงค์ ของผู้ที่เป็นครูเป็นอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือ เมื่อครูบาอาจารย์มีจุดประสงค์อย่างไร จุดประสงค์ให้สานุศิษย์ทำอย่างไร ก็พยายามทำตามให้เต็มความสามารถ ก็เช่นนั้นแหละ ลูกศิษย์นั่นก็การเรียนก็จึงก้าวหน้าไปได้ ก็จึงจดจำวิชาความรู้ต่างๆได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ พุทธศาสนิกชน เป็นผู้สนใจในธรรมะ เมื่อนับถือพระพุทธเจ้าเราก็นับถือพระธรรมด้วย เคารพต่อพระธรรม สนใจ อยากจะรู้ อยากจะเข้าใจในพระธรรม อยากจะจำเอาไปเป็น ธรรมสมบัติ ติดตามตนไปทั้งในโลกนี้โลกหน้านั่นแหละ ถ้าหากว่าตนยังละอาสวะกิเลส ไม่สิ้น ในโลกนี้ แม้ไปสู่โลกใดไปเกิดที่ไหน ก็ขอให้พระธรรมนี้ติดตามไปด้วย ให้ไป ทำอำนวย ให้จิตใจนั้นปลอดโปร่งให้มีสติปัญญา รู้แจ้งในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้ หรือว่าให้มีปัญญารู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกได้ อย่าให้ขัดข้อง ดังนั้นคนบางคนน่ะ เกิดมาในโลกนี้ จึงเป็นผู้สนใจในธรรมะอย่างแรง ทั้งเรียนทั้งท่องทั้งจำทั้งฟังไม่เบื่อไม่นาย ทั้งลงมือประพฤติปฏิบัติตาม ผู้เช่นนั้นน่ะแสดงว่าแต่ชาติก่อนนั้น เคยทำความพอใจ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแล้ว เคยเรียนเคยท่องเคยจำมา เคยลงมือประพฤติปฏิบัติตามมา แต่ว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าเต็มที่ ก็จึงยังบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษไม่ได้ พอเกิดมาในชาตินี้ก็ คุณธรรมนั่นแหละมากระตุ้นใจ ให้เกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้น ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อยากทำตาม มันก็ยินดีสมาทานเอาไป ไว้ประพฤติปฏิบัติตามไปโดยความไม่ประมาท แต่บางคนไม่เอาไหน เบื่อหน่ายต่อการเรียนการท่องการจำ เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าไปจำเอาเพลง บ่จำเอากลอนลำ ไปจำเอาเรื่องสัพเพเหระ อันไม่เป็นประโยชน์นั้นจำแม่นปานใด เวลาจะมาจำเอา คำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นวิชาความรู้อันยอดเยี่ยม จะนำตนให้พ้นทุกข์ไปได้ ไม่ชอบใจซะแล้วเบื่อแล้ว บางคนเป็นอย่างนั้น ผู้ใดเป็นเช่นนั้นน่ะพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ธรรมเทศสีปราภโว ผู้ใดเกลียดธรรมเบื่อธรรมเป็นผู้ชิบหาย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เป็นความจริงแหละ ผู้ใดเบื่อต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ยินดีประพฤติปฏิบัติตามแล้ว กิเลสมันก็จูงไปให้ทำความชั่วด้วยกายวาจาใจ กิเลสมันก็บันดาลให้เกิดความเห็นผิดเป็นชอบ ขึ้นมา เช่นเห็นว่าทำบุญไม่ได้บุญ ทำบาปไม่ได้บาป นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพระนิพพานไม่มี ข้อปฏิบัติ ที่จะให้ดำเนินไปถึงสวรรค์ถึงพระนิพพานก็ไม่มี นี่ความเห็นผิดอย่างแรง ปฏิเสธไปหมดเลย ผู้เช่นนั้นมันก็ทำชั่วไปได้ทุกอย่างเลยบัดนี้นะ เพราะว่ามันเข้าใจว่าบาปไม่มีนี่ มันก็ทำสิ่งที่เป็นบาปนั่นไปตามชอบใจ ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะปฏิเสธว่าบาปไม่มี แต่ขั้นทำสิ่งที่เป็นบาปมันก็เป็นบาปอยู่วันยังค่ำ ไม่ใช่ว่า พอความเห็นเกิดขึ้นว่าบาปไม่มี เท่านั้นแล้วบุคคลนั้นทำบาปไปบาปก็เลยไม่เกิดอะไรอย่างเนี้ยไม่ใช่ฮะ อันนั้นเป็นความเห็นของบุคคลต่างหาก แต่บาปมันเกิดจากเจตนานี่ เมื่อผู้ใดเจตนา ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษทุกชนิด เช่นว่ามานี่แล้วก็ หนีบาปไม่พ้น ก็ต้องเป็นบาปอยู่วันยังค่ำ ก็เหมือนอย่างสีดำอย่างนี้แหละมันก็เป็นสีอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าคนเอามาทาตัวเงี้ย ผิวพรรณนี่ก็ดำคล้ำไปเลย แต่ถ้าใครไม่ เอามาทาตัวอย่างนี้ มันก็ไม่ทำให้ ร่างกายของผู้นั้นดำคล้ำไป อันบาปกรรมทั้งหลาย มันมีอยู่จริงนะมีอยู่ในหัวใจของคนนั่นนะ แต่ถ้าคนไม่เอาออกมาใช้แล้ว มันก็ไม่มีพิษมีภัยอะไร ต่อตนเองและผู้อื่น เช่นความโกรธอย่างนี้นะ มันมีเชื้ออยู่ภายในท่านจริงอยู่แหละ แต่เมื่อผู้ใดเห็นโทษของมันแล้ว ไม่ส่งเสริมมัน ใครจะมานินทาว่าร้าย ยกโทษติเตียนอย่างไร จากภายนอก ก็ไม่ถือสาหาความ ไม่ตอบโต้ อดกั้นทนทานต่ออารมณ์อันชั่วร้ายต่างๆที่มันกระทบกระทั่งมา เช่นนี้ความโกรธนั้นมันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าจิตไม่รับเอาเชื้อมันมา สมทบกัน ความโกรธมันจึงเกิดไม่ได้ เมื่อมีสติประคองจิตห้ามจิตได้ ทุกครั้ง ที่มีเรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมา เช่นนี้แล้ว ความโกรธมันก็อ่อนกำลังลง เพราะมันไม่มีเชื้อมาสมทบ สติมันระลึกได้เสียก่อน ระลึกว่า นี่เรื่องชั่วไม่ควรยึดถือเอามา ไว้ในใจ เมื่อมันระลึกได้อย่างนี้จิตมันก็ไม่ยึดถือเอามา เรื่องนั้นมันก็ดับไปเองมัน ความโกรธอันมีอยู่ภายในหัวใจมาแต่ดั้งเดิมนั้น เมื่อไม่มี อาหารหล่อเลี้ยง มันก็เฉาไปเฉาไปอ่อนกำลังไป น้อยไปโดยลำดับเท่านั้นเองเนี่ย เหมือนอย่างพืชต่างๆหมดนี้ ถ้าปราศจากน้ำหรือปุ๋ย หล่อเลี้ยงแล้ว พืชล้มลุกต่างๆตาย ไปไม่รอด อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย กิเลสบาปธรรมต่างๆเมื่อจิตไม่ เอาเชื้อมาปล้อนมันแล้ว มันจะเหี่ยวไปเลย ในที่สุดมันก็ดับไป ให้พึ่งพากันสันนิษฐานดู กิเลส ตัวอื่นๆก็เหมือนกันเนี่ย อย่างความหลงอย่างเนี้ย เมื่อ ผู้ใด ตั้ง สติสัมปชัญญะให้แน่วแน่อยู่ ไปไหนก็ทำความรู้ตัวอยู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยหลงอะ หรือ ผู้ใดสนใจในการศึกษาเล่าเรียน ความรู้วิชาต่างๆ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเข้าไป เช่นนี้ ความหลงความไม่รู้นั้นมันก็ห่างไปห่างไป เพราะว่าเจ้าตัวนั้นไปสะสมความรู้ให้เกิดขึ้นมา ความไม่รู้มันก็ถอยไปถอยไป ความรู้ความฉลาดมันก็เกิดขึ้นมาแทน อย่างนี้แหละ ความรักความใคร่ก็เหมือนกันนะ เมื่อจิตเราไม่ส่งเสริมมันแล้ว มันก็อ่อนกำลังไป ดังนั้นแหละเมื่อสรุปใจความแล้วจึงว่า อยู่ที่ ความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ทวนกระแสจิตเข้ามาภายในนี่เสมอ มาควบคุมจิตดวงนี้นะ ไม่ให้กิเลสตัณหา ความโลภโกรธหลงมันผลักดันให้คิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ให้มีสติควบคุมจิตนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ภายใน มองเห็นร่างกายสังขารนามรูปอันนี้ เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนั้น ติดต่อกันไปเรื่อยไป อย่างนี้ ใจมันก็ไม่ยึดถืออะไรแล้ว ภายนอกอ่ะ ตั้งแต่ร่างกายภายในนี้ยัง ไม่ใช่ตัวตนแล้ว สิ่งภายนอกมันจะเป็นของตัวตนมาแต่ไหน เมื่อมันไม่รักไม่ชัง รูปกายอันนี้รูปนามอันนี้แล้ว มันก็ไม่รักไม่ชังรูปอื่นนามอื่นภายนอกนู่น ก็เป็นอันว่ามองเห็น โลกสันนิวาตอันนี้เป็นแต่เพียงสภาวะธาตุสภาวะธรรม สภาวะสังขารที่มีความเกิดขึ้นแล้ว แปรปรวนแตกดับไป อยู่อย่างนั้นเฉยๆไม่เห็นมีสัตว์มีบุคคลอะไร นี่แหละชื่อว่าเป็นทางดับทุกข์ ภายในวัฏสงสารในวัฏสงสารอันนี้ ดังแสดงมา